คนในการท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ้โหถ้าจะให้คนกลับมา สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้อง สิบห้า ล้านคนขึ้นไปและปีหน้ามันต้องทำได้ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคนแต่ไม่รู้จะทำได้หรือไม่มีอาการเหนื่อยฟ้องเหมือนกันนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
คนในการท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ้โหถ้าจะให้คนกลับมา สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้อง สิบห้า ล้านคนขึ้นไปและปีหน้ามันต้องทำได้ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคนแต่ไม่รู้จะทำได้หรือไม่มีอาการเหนื่อยฟ้องเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้คุณชำนาญศรีสวัสดิ์เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าสททนะครับที่ภาคเอกชนเลยเนี่ยนะครับเอาบอกว่าหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็เห็นได้ชัดว่าหลายประเทศก็เปิดประเทศแต่ก็มีข้อจำกัดกันอยู่ญี่ปุ่นเองเปิดประเทศแต่เขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ากันแบบแบบตึมๆเหมือนเดิมและตอนนี้ก็ปรากฏว่าเรื่องฟรีวีซ่าเองตอนนี้ก็ถูกยกเลิกไปก็ต้องมานั่งขอวีซ่ากันเข้านี่อย่างญี่ปุ่นผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับในบ้านเราเองนี่นะครับแม้ว่าจะมีการยกเลิกข้อจำกัดสารพัดสารเพหมดละนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เดินทางกันเข้ามานะครับส่วนการใส่หน้ากากก็ถือว่าเป็นทางเลือกในที่สาธารณะปรากฏว่าเรื่องนี้คุณชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะบอกไปเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ การเติบโตของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมันก็ดีขึ้น มากถามว่าดีขึ้นมากคืออะไรมันต้องมีตัวเทียบคือเมื่อไปเทียบกับตอนที่ประมาณปีหกสี่ ทั้งปีหกสี่เนี่ยสิบสองเดือนในปีหกสี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวแค่ ห้าแสน คนนะฮะแต่มาจนถึงขณะนี้ตัวเลขสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงหกห้าตอนนี้สะสมนะฮะเกินละห้าล้านคนเหลือเชื่อครับหกสี่เรามีต่างชาติแค่ ห้าแสน คนแต่ตอนนี้จากมกราคมจนถึงนาทีนี้ตีสักวันหนึ่งกันยายนนี่นะฮะเรามีสะสมเข้าไปแล้วห้าล้านคนเพราะฉะนั้นความหมายเอกชนก็เลยจะบอกว่าถูกก็เดินมาถูกทางแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าบางเรื่องเองการแก้จากฝ่ายกำกับนโยบายเองก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาสะสมถึงขนาดนี้ถึงห้าล้านคนนะฮะคุณชำนาญบอกต่อไปอย่างนี้ครับว่าคือปกติเนี่ย high season ประเทศไทยเนี่ยก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาทั้งในสถานการณ์ปกติเนี่ยมันไม่น่าห่วงอะไรเลย เพราะอย่างน้อย booking เข้ามานะคนก็เดินทางมาเที่ยวยุโรปเนี่ยหนีหนาวมาที่นี่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงแถบเอเชียก็จะมีจีนเข้ามาเพราะว่ามันจะเป็นช่วงอะไรครับเดือนตุลาคมวันชาติของจีนเขาและมีสัปดาห์ทองของเขาด้วยเขาก็จะเดินทางทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศและแถมในอาเซียนเองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นขารองรองนะฮะแล้วก็จะเข้ามาเยอะยิ่งขึ้นโดยเฉพาะช่วง high season ปกติเรื่องนี้เขาไม่ห่วงเลยนะฮะแต่ว่านาทีนี้ถามว่าจะห่วงไหมเขาบอกไปห่วงนู่นดีกว่า ไตรมาสหนึ่งปีหกหก คือมกราคมกุมภา มีนา ช่วงจบ high season อันนั้นน่าห่วงกว่าครับอ้าวทำไมอยู่ดีๆไปห่วงตอนไตรมาสหนึ่งปีหน้า ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับคือถ้าอยากเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยหรือว่าทัวร์ต่างชาติเนี่ยนะกลับเข้ามาเที่ยวในไทยอตีซะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสำหรับปีหน้านะเพราะปีนี้เนี่ยตอนนี้สะสมมันมาห้าล้านกับแปดเดือนแรกและทุกคนก็ประเมินว่าตอนนี้ไปปรับตัวเลขเป็นสิ้นปีน่าจะมีสิบล้านแสดงว่าสี่เดือนสุดท้ายเนี่ยซึ่งมี high season ซ่อนอยู่สามเดือนเนี่ยมันต้องปั๊มขึ้นมาอีกประมาณเท่าไหร่อีกห้าล้านคนนะฮะซึ่งตอนนี้ตัวเลขไม่รู้จะไปถึงนั้นหรือเปล่าเขาเลยห่วงไปไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าว่าถ้าเกิดสมมติปีนี้จบสิบล้านปีหน้าตีซะว่าเป็นยี่สิบล้านคือมันต้องได้ครึ่งหนึ่ง และครึ่งหนึ่งกว่าจะโดดกลับไปให้มันเป็นเท่าไหร่สี่สิบล้านก็คือจะเกิดขึ้นในปีหกเจ็ด คือถ้าฐานสูงเนี่ยมันโดดขึ้นไปเนี่ยมันไม่ยากแต่ถ้าฐานปีหน้ายังต่ำแล้วกว่าจะกระโดดถึงสี่สิบล้านไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้ยากซะด้วยซ้ำไป คนในวงการท่องเที่ยวก็เลยห่วงไงครับว่าไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยมันน่าห่วงมากกว่านะฮะดูจากตรงนี้นี่นะครับถ้าจะเอายี่สิบล้านคนปีหน้าให้ได้ครึ่งหนึ่งของปีหกสองที่เข้ามาเกือบสี่สิบล้านคนเนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไปถึงต่างชาตินะฮะสิบสองถึงสิบหกล้านคนนะครับจึงจะไปต่อได้ไม่ใช่มาแค่เจ็ดถึงสิบล้านคนในปีนี้โอ้โห ครับ แสดงว่าแสดงว่าถ้าอ่านจริงๆเนี่ย ในใจของประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่กะว่าสิ้นปีนี้ต้องมีสิบหกล้านครับไม่ใช่สิบล้าน โอ้สิบหกล้านเหนื่อยนะครับถ้าตอนนี้ห้าล้านมาแล้วแล้วจะให้ได้สิบหกล้านแสดงว่าสี่เดือนนี้ต้องปั๊มสิบเอ็ดล้าน ปั๊มสิบเอ็ดล้านคนต่างชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ ถึงบอกไงครับว่าสิ่งที่เขาห่วงตอนนี้คือปีหน้ามากกว่าว่ามันจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนนักท่องเที่ยวก่อนปีเกิดโควิดที่สี่สิบล้านคนนะฮะคุณชำนาญแกก็เลยบอกว่าตอนนี้นี่นะครับถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยนะฮะ การปลดข้อจำกัด นะการเปิดประเทศการพยายามจะโปรโมทประชาสัมพันธ์การพยายามที่จะสร้างกิจกรรมนะฮะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาเนี่ยถือว่าทางปลายทางก็พยายามทำเต็มที่แต่ถ้าต้นทางเนี่ยนะครับยังไม่ปล่อยยกตัวอย่างเช่นจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเขาก็เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับนโยบาย zero โควิด สิบเก้า คือไม่ขออยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า เมื่อต้นทางไม่ปล่อยแถมยังเข้มและที่สำคัญต้นทางเนี่ยเป็นขาใหญ่ประเทศไทยคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยสิบเอ็ดล้านคนนะฮะสำหรับชาวจีนจาก สี่สิบ ล้านเนี่ยสิบเอ็ด ล้านและแถมปั๊มรายได้มาเป็นอันดับหนึ่งคืออันดับหนึ่งทั้งหัวทั้งเงินเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ต้องหวังพึ่งมาตรการกระตุ้นภายในประเทศแบบ booster shot เหมือนเข็มสามแบบวัคซีนอะไรประมาณนั้นจำกันได้ใช่ไหมครับว่าหลายฝ่ายก็พยายามเรียกร้องให้มี booster shot จากภาครัฐบาลแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มี booster shot เหตุผลก็ชัดเจนครับงบประมาณมันแทบจะไม่เหลือกันอยู่แล้วนะฮะนอกจากนี้แล้วนี่นะครับคุณชนานบอกไปว่าและที่สำคัญเนี่ยนะฮะคือไม่ว่าจะเป็น booster shot ยังไม่ได้ปลายทางเองก็เข้มปัญหานักเดินทางหรือทัวร์ที่จะมาตอนนี้เขาก็ต้องคิดหนักอีกเพราะอะไรครับเงินเฟ้อ สถานการณ์ของเงินเฟ้อที่แพงในปี หกห้า มันทำให้หลายประเทศกระทบหมดแล้วครับหรือแม้แต่ทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจก็กระทบหมดทั้งสิ้นเงินเฟ้อที่สูงนะราคาพลังงานคำว่าราคาพลังงานในที่นี้ก็แน่นอนครับ เครื่องบินต้องใช้อะไร น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินซึ่งมีราคาสูงมากและมาจากอะไร ต้นทุนน้ำมันดิบที่มีราคาที่สูงมากในช่วงตอนหกเดือนแรกของปีนี้แม้ตอนนี้มันกำลังจะถูกแต่ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้ราคาน้ำมันนั้นดีดกลับขึ้นมาสูงแล้วนะฮะซึ่งไม่รู้จะกลับไปยืนพื้นร้อยดอลลาร์เริ่มต้นไตรมาสที่สี่ช้าเร็วแค่ไหนอย่างไรและอย่าลืมเราเคยพูดไปแล้วนะครับว่าถ้าไตรมาสที่สี่กำลังที่จะมาถึงมันคือสัญญาณของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะกลับมาย้อนแย้งพุ่งสูงขึ้นอีกเพราะเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรระหว่างรัสเซียกับกลุ่มสหภาพยุโรปที่มันจะมีผลในวันที่ห้าธันวาคมหรือก่อนห้าธันวาคมก็จะเกิดปรากฏการณ์หรือปฏิกิริยาที่เรียกกันว่าเริ่มที่จะมีการตัดก๊าซตัดน้ำมันชนิดที่แบบให้เห็นกันชัดๆกันแล้วนะครับงั้นสิ่งนี้เองนี่นะครับ ทางด้านของ คุณชำนาญศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยบอกว่าต้องได้ booster shot ภายในประเทศก่อน สองผลักดันพวกนี้ต่อไปสามไอ้เรื่องภาวะของเอ่อเงินเฟ้อนะครับราคาพลังงานสูงสงครามระหว่างประเทศนะฮะพวกนี้หลายๆอย่างนี่นะครับมันคุมลำบากเหมือนกันเพราะมันมาจากปัจจัยภายนอกประเทศเช่นรัสเซียยูเครนจะบอกให้เขาเลิกทำสงครามก็ไม่รู้จะบอกกันยังไงถูกไหมฮะแล้วแถมราคาน้ำมันดิบเองจะไปบอกให้เขาลงก็ไม่รู้จะทำไงเพราะมันก็เป็นผลพวงมาจากสงครามเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเงินเฟ้อเองพอเข้ามาในประเทศมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่าถ้าข้าวของมันแพงต่อให้เป็นวัตถุดิบของอะไรครับของผู้ผลิตก็แล้วแต่แต่สุดท้ายมันก็ส่งผ่านราคามาที่ใครครับมาที่คนซื้อแล้วสุดท้ายไงคนซื้อก็ต้องจ่ายแพงถูกไหมฮะและยิ่งมีอะไรอีกครับอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นตัวกำหนดสำคัญเกี่ยวกับต้นทุนในการเดินทางอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าท่องเที่ยวเองก็มีโจทย์อย่างเงี้ยที่เหนื่อยเหมือนกันสำหรับในช่วงนาทีนี้เนี่ยนะครับอ๋อถามท่านผู้ชมครับว่าเนี่ยนาทีนี้นะฮะ <coughs> เศรษฐกิจไทยนี่นะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึงประเทศเนี่ยยี่สิบล้านคน มั่นใจหรือไม่มั่นใจครับถามท่านผู้ชมแล้วตอบเลยครับพิมพ์ง่ายๆเลยนะครับพิมพ์มั่นใจก็พิมพ์มั่นใจพิมพ์ไม่มั่นใจก็บอกไม่มั่นใจนะฮะคำถามผมคือว่าท่านผู้ชมมั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึงเมืองไทยยี่สิบล้านคนหมายถึงทั้งปีหน้าเลยนะฮะส่งกันเข้ามาครับใครบอกมั่นใจก็พิมพ์มั่นใจครับใครบอกไม่มั่นใจก็พิมพ์ไม่มั่นใจแล้วส่งกันเข้ามานะฮะและอย่าลืมนะครับกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเราด้วยนะครับรวมถึงกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งของ YouTube BTimes นะครับ